ปิดท้ายกันที่สถานการณ์ในไทยและมาเลเซียนะคะ ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศก็ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในแถบภาคใต้ของไทยและมาเลเซียนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สามสิบ รายนะคะ และทำให้มีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยอีกหลายหมื่นคนด้วยกัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ของทั้งสองประเทศต่างพยายามหาที่หลบภัย และจัดทำแผนอพยพ ในขณะที่คาดการณ์ค่ะว่าจะมีฝนตกหนักระลอกใหม่ออกมาด้วยโดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมได้กล่าวว่าฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง ห้า วันติดต่อกันทางชายฝั่งตะวันออกของประเทศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีปริมาณเทียบเท่ากับน้ำฝนตลอด หก เดือนที่ผ่านมา สร้างความเสียหายกับรัฐกาลันตันและตรังกานูทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ้าหน้าที่มาเลเซียระบุว่าน้ำท่วมครั้งนี้สร้างความเสียหายกับนาข้าวจำนวนมาก เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจหลายล้านดอลลาร์ต่อเกษตรกร และทำลายถนนสะพานและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในรัฐกาลันตันและพื้นที่อื่นๆนายกอันวากล่าวกับรัฐสภามาเลเซียในวันอังคารว่าจะต้องใช้งบประมาณราว สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ในการซ่อมแซมความเสียหายจากน้ำท่วม รวมทั้งกำลังพิจารณาจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินจากอุทกภัยครั้งนี้ ข้อมูลของศูนย์จัดการภัยพิบัติแห่งชาติมาเลเซียชี้ว่ามีประชาชน แปดหมื่นห้าพัน คนใน เจ็ด รัฐ ที่ยังหลบภัยอยู่ตามโรงเรียน ศูนย์พักพิง และอาคารของชุมชนโดย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประสบภัยเหล่านี้มาจากรัฐกาลันตันและตรังกานู และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คนแล้วนะคะ ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของไทยเผยในวันอังคารว่ามีผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า คนในภาคใต้ และมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สามแสน ครัวเรือน โรงเรียนหลายแห่งปิดทำการ และมีผู้อพยพกว่า สามหมื่นสี่พัน คน กระจายตามศูนย์พักพิง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่งรอยเตอร์รายงานว่าประชาชนบางส่วนที่อำเภอตุมปัดของมาเลเซียเริ่มทยอยเดินทางกลับสู่บ้านเรือนของพวกเขาแล้วท่ามกลางท่ามกลางระดับน้ำที่ยังท่วมสูงและมีรายงานว่าอาจมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมได้กล่าวว่าในอำเภอตุมปัดและอำเภอตานะเมระในรัฐกาลันตันซึ่งมีพรมแดนติดกับไทยเผชิญกับน้ำฝนราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตรขณะที่อำเภอเบซุตในรัฐตรังกานูมีปริมาณน้ำฝน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตรและขอให้เจ้าหน้าที่เตรียมรับมือพายุฝนระลอกใหม่ในวันอังคารและปลายสัปดาห์นี้ค่ะสำนักงานอุตุนิยมวิทยามาเลเซียระบุว่ามีฝนตกหนักและฝนฟ้าคะนองใน เก้า รัฐและ สอง เขตปกครองในวันอังคารและจะมีฝนตกเพิ่มอีกในช่วงวันที่ แปด ธันวาคมส่วนอัลจาซีรารายงานว่ารัฐบาลไทยจะส่งทีมกู้ภัยหลายชุดเข้าในพื้นที่ประสบภัยและจะสรรงบประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทต่อ หนึ่ง จังหวัดสำหรับการฟื้นฟูบูรณะรวมถึงให้เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครอบครัวละ เก้าพัน บาทและได้เตือนว่าอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่เนื่องจากฝนที่จะตกลงมาจนถึงวันพฤหัสบดีนี้และหลายพื้นที่มีรายงานระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะอุทกภัยในรอบนี้ส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศค่ะทางการมาเลเซียขอให้ประชาชนเลี่ยงการเดินทางไปยังภาคใต้ของไทยซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของชาวมาเลเซียในช่วงหยุดยาวปลายปีค่ะแม้ว่าทั้งไทยและมาเลเซียเผชิญฤดูมรสุมเป็นประจำแต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกคือสาเหตุที่ทำให้ภัยธรรมชาติรุนแรงยิ่งขึ้นและสร้างความเสียหายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ